องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปถวายแด่พระสงฆ์และมอบแก่ประชาชนที่จังหวัดนราธิวาส นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีเดินทางไปวัดโตโมะอำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสเชิญสิ่งของพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีถวายแด่พระสงฆ์จำนวนเก้ารูป วัดโตโมนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด เป็นสาขาของวัดประชาคมนั้นวนารามจังหวัดร้อยเอ็ดสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกานิกายมีพระครูสถิตศรีราจารย์เป็นเจ้าอาวาสปัจจุบันมีพระสงฆ์จำพรรษาห้ารูป จากนั้นได้เยี่ยมและเชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวสี่ทหารเสือซึ่งเป็นผู้ที่รัฐบาลได้จัดสรรที่ดินให้กับราษฎรที่ไม่มีที่ทำกินและเป็นสมาชิกนิคมสร้างตนเองสุขิรินทร์ ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงไปทรงงาน ราษฎรที่บุกเบิกที่ทำกินในพื้นที่นิคมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลถวายรายงานความเป็นมาและเหตุการณ์ในพื้นที่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำรัสว่าต่อไปนี้ทั้งสี่คนนี้คือสี่ทหารเสือเป็นตัวแทนสอดส่องดูแลประชาชนที่ย้ายถิ่นฐานมาที่นี่ โอกาสนี้ได้เยี่ยมชมกิจกรรมของชุมชนนิคมสร้างตนเองสุขิรินทร์อาทิโครงการนาข้าวขั้นบันไดตามพระราชดำริบ้านยาเดะซึ่งมีพระราชดำริเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ให้กรมชลประทานจัดแบ่งที่นาให้ราษฎรและสมาชิกนิคมครัวเรือนละ ห้า ไร่ในรูปแบบสหกรณ์ ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปรับปรุงพื้นที่สงวนเพื่อกิจการนิคม สี่ร้อย ไร่แบ่งเป็นแปลงนาขั้นบันได สามร้อยเก้า ไร่และแปลงปลูกไม้ผล เก้าสิบเอ็ด ไร่มีสมาชิก สี่สิบ ครอบครัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างศาลาศิลปาชีพภายในบริเวณวัดและพระราชทานวัสดุอุปกรณ์สำหรับทอผ้าไหมรวมทั้งพระราชทานเงินค่าผ้าไหมแก่สมาชิกด้วย ปัจจุบันดำเนินกิจกรรมต่างๆของกลุ่มแม่บ้าน หก กลุ่มคือทอผ้าไหมจักสานลิเภาจักสานไม้ไผ่แกะสลักไม้ปักผ้าและถักโครเชต์ ตอนบ่ายองคมนตรีไปที่วัดประชุมชนธาราอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาส วัดแห่งนี้เป็นแหล่งศึกษาด้านต่างๆเช่นโครงการเรียนรู้ภาษามลายูท้องถิ่นโครงการเรียนรู้ภาษาอังกฤษคอมพิวเตอร์จริยธรรมศึกษาสอนปริยัติธรรมรวมทั้งเป็นศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทางพุทธศาสนาของจังหวัดนราธิวาส ปัจจุบันพระธรรมวัชรจิรยาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบแปด เป็นเจ้าอาวาส โอกาสนี้องคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานถวายแด่พระสงฆ์พร้อมทั้งพบปะผู้นำชุมชนชาวไทยพุทธและไทยมุสลิมและเชิญสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่ผู้แทนชาวไทยพุทธไทยมุสลิม จากนั้นองคมนตรีเยี่ยมชมผลผลิตของฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านโคกโกฟาร์มตัวอย่างโคกไร่ใหญ่และกลุ่มทำนาโคกเป็ดซึ่งเป็นเกษตรกรต้นแบบในพื้นที่ทางด้านการเกษตรประมงและปศุสัตว์รวมถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ช่วยสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนอย่างมั่นคง คณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการกำลังใจในพระดำริณทัณฑสถานหญิงพิษณุโลก พลอากาศเอกสมคิดสุขบางรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการกำลังใจในพระดำริณสถานณทัณฑสถานหญิงพิษณุโลกอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อให้ความช่วยเหลือและเป็นกำลังใจแก่ผู้ต้องขังให้ได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ฝึกทักษะอาชีพสามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตภายหลังจากพ้นโทษได้อย่างมีคุณภาพพร้อมที่จะกลับมาดำรงชีวิตเป็นคนดีของสังคมอย่างปกติสุข ทัณฑสถานดำเนินงานสนองพระดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาจัดให้มีกิจกรรมพัฒนาบุคลิกภาพผู้ต้องขังด้วยการแสดงดนตรีไทยและการแสดงพื้นเมืองเพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและรักษาซึ่งวัฒนธรรมท้องถิ่นจัดอบรมให้ความรู้คำปรึกษาด้านกฎหมายลดความเหลื่อมล้ำในการดำเนินชีวิต ด้านการฝึกอบรมความรู้และฝึกทักษะอาชีพอบรมรูปแบบออนไลน์รายวิชาภาษาจีนพัฒนาทักษะดิจิทัลฝึกอาชีพทั้งภายในและภายนอกทัณฑสถานอาทิการทำขนมไทยเบเกอรี่บาริสต้านวดแผนไทยงานปั้นดินไทยเย็บจักรอุตสาหกรรมและงานปักภาพแบบควิลภายใต้โครงการกำลังใจซึ่งวิทยากรจากสถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยเข้ามาอบรมและร่วมกับผู้ต้องขังในการคิดคิดค้นลวดลายพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลกเพื่อรักษาและเผยแพร่อัตลักษณ์ท้องถิ่นภายใต้แบรนด์ Inspire เช่นลายวัดที่ประยุกต์จากวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหารลายถ้ำประยุกต์จากถ้ำผาหลวงถ้ำเรือลายน้ำตกประยุกต์จากน้ำตกแก่งโสภาผลิตภัณฑ์ควิลจากทัณฑสถานมีความสวยงดงดงามโดดเด่นจนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งงานประดิษฐ์ชุดกระเป๋าหัตถกรรมถิ่นกำเนิดสุนัขพันธุ์บางแก้วในการประกวดผลิตภัณฑ์จากฝีมือผู้ต้องขังประจำปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบหก อีกด้วย ทัณฑสถานยังบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้ประกอบการเปิดโอกาสให้ผู้ต้องขังได้มีงานทำภายหลังพ้นโทษและมอบทุนประกอบอาชีพในโครงการกำลังใจสำหรับผู้พ้นโทษที่จะนำไปลงทุนประกอบอาชีพหรือทำการเกษตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้พ้นโทษจากทัณฑสถานผ่านเกณฑ์คัดเลือกรับทุน เก้า คน นอกจากให้มีมุมราชทัณฑ์ปันโอกาสสร้างอาชีพ สี่ จุดภายในทัณฑสถานและนำคนต้นแบบซึ่งเป็นผู้พ้นโทษกลับมาดำเนินชีวิตเป็นปกติสุขมีอาชีพมีรายได้กลับมาประชาสัมพันธ์สร้างแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ต้องขังให้มีกำลังใจพร้อมที่จะกลับไปเป็นคนดีคืนสู่สังคม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ